เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่เกม SnowRunner นะครับแล้วก็รถด้านหน้าของเราตรงนี้นี่คือเป็นรถบรรทุกออฟโรดสัญชาติรัสเซียนะครับผมชื่อว่ารุ่น เอ อี สี่สามแปดศูนย์ นั่นเองนะครับผมคันนี้ ว้าว แจ่มมาเลยฮะซึ่งผมตกแต่งอะไรบ้างเข้าไปดูด้านในกันหน่อยครับผม มาที่อูนะครับผม Custom นะครับผมอ่า นี่ครับที่ผมแต่งเพิ่มนะครับ อ่าจะมีที่ท่อนะครับท่อที่ใส่ใหม่ ตรงนี้ครับเป็นท่อปลายนี่ครับผม พ่นแบบพ่นควันออกด้านข้างรถตรงนี้ครับด้านบนกันนะครับผม นี่ครับด้านบนผมนี่ผมนี่แบบติดไฟไปครับผมอันนี้เป็นไฟฉุกเฉินสองหลอดนะ โอเคแล้วก็มีติดคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับผมอ่าติดแอร์เข้าไปนะครับผมหรือหรืออาจจะเป็นพวกพัดลมระบายอากาศตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ต่อมานะครับที่ติดเพิ่มก็จะเป็นนี่ครับผมแต่ครับผมแต่เล็กๆนี่ครับผมสองคู่นะครับผมสองคู่ อยู่ด้านบนตรงนี้ อ่า ส่วนหน้ารถนะครับผมจะเป็นกันชนหน้าครับแบบนี้นี่ แบบนี้ครับที่ปลดล็อกมีอันเดียวนะครับผม โอเคหมดละสีผมใส่เป็นสีส้มนี่แหละสวยดีนะครับผม เครื่องยนต์ตอนนี้ยังไม่เปิดอัปเกรดอะไรนะครับ ล้อมาดูล้อดีกว่าครับผม ล้อตอนนี้นะครับผมใส่เป็นเป็นล้อรถระดับปานกลางนะครับผมแล้วก็ลุยโคลนนี่แบบทั่วไปครับ ไม่ได้ดีเลยครับผมถ้าจะให้ดีนี่จะเป็นเลเวลที่ ว้าวเลเวลที่สิบเอ็ดนะครับผมจะปลดล็อกล้อรถนะฮะ อ่า โอ้ล้อใหญ่แค่นี้ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้คันนี้นะครับผมทำภารกิจอันนี้ผมเรามาดูภารกิจกันนะครับผมวันนี้ ภารกิจวันนี้นะครับผมที่ผมไปรับมาหมาดๆเลยครับผม อ่านี่ครับผมเป็นภารกิจที่ผมจะต้องใช้เครนเนี่ยไปเอากล่องพวกนี้ครับมันจะอยู่ตามจุดต่างๆนะครับผม เป็นกล่องวัสดุนะครับผม นี่ครับอยู่ตามภูเขาแล้วก็อยู่ในป่าด้วย ผมไม่ต้องใช้เครนในการดึงนะครับผมขึ้นมา อืม มีทั้งหมดกี่กล่องเนี่ย โอ้เยอะพอสมควรนะครับผม ห้ากล่องนะครับผมมาส่งที่ โรงงานตรงนี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวตัดภาพมาที่กล่องตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ ฟิวนะครับ มาไปกันนะครับผมลุย อ่า เอาละครับผมตอนนี้เรามาถึงกล่องแรกแล้วนะครับผม น่าจะอยู่ที่พื้นนะ เออจริงๆด้วยครับอยู่นี่ครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมจะลงไปดีไหม พอได้อยู่พอได้อยู่เดี๋ยวผมเอาเคนดึงขึ้นมาครับมาครับผม จอดแล้วผมใส่เบรกมือก่อน โอเคครับหลังจากนั้นนะครับผม วางขาเคนที่พื้นฮะ ขาค้ำยัน ปื๊ดเรียบร้อยวางเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นนะครับผมกดใช้งานเคน อ่าตอนนี้เคนออกมาแล้ว อ้าวครับผม หันขาไปยืนหน้าไปหน่อยนิดนึง โอเคตอนนี้ยื่นสุดแล้วครับ ผูกกับกล่องเอาไว้ ดึงมานิดนึง โอเคยกเครนขึ้น เยี่ยมครับผม โอเคหลังจากนั้นก็เอาเครนวางไว้ที่กระบะเลยครับ อุปกรณ์ไว้ที่กระบะเลย ค่อยๆวางนะครับผม โอเคปล่อยได้ครับ หลังจากนั้นครับผมเราก็มากดที่ แพ็คของครับที่กระบะ เรียบร้อยแพ็คเสร็จแล้ว แล้วก็ restore เครนครับผมเอาเครนกลับเก็บเข้าที่ เรียบร้อยเก็บเข้าที่ยังไว <laughs> ตอนเก็บเก็บโคตรไวเลย โอเคไปไปกันครับผม ไปกล่องที่สองกันครับผมกล่องที่สองอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้อยู่นั่นอยู่ไกลมากครับ อยู่ตรงนี้เลยอยู่ในป่าเหรอ กับอืมอยู่ในป่ากับอยู่ตรงภูเขาครับ ไปไปกันครับผม รถคันนี้นี่แบบขับได้อย่างชิวๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีดิฟล็อกครับผมแบบเปิดตลอดเวลาเลยครับผมแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมนี่ฮะ เราไม่ต้องเปิดเลย แล้วมันก็ขับได้ไวมากเลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็ มีน้ำนิดนึง ทางนี้เราเคยผ่านแล้วครับผ่านประจำเลยตรงนี้ โอ้ใกล้ค่ำแล้ว เฮ้ยสวัสดีสเกลรถสเกลนี่ ผมยังไม่ได้เอาไปกลับเลยนะครับรถสเกลยังอยู่ที่เดิมเลย อ่าค่อยๆไปครับ มาดูไฟด้านหน้านะครับผม เนี่ยไฟด้านหน้าเราเต็มสูตรเลยครับผม <laughs> มีสปอตไลท์ด้วยด้านบน สว่างแน่นอนโอเคไปครับ อ่าตอนนี้ใกล้ถึงจุดที่กล่อง ร่วงอยู่แถวๆนี้นะครับผม บริเวณนี้เนี่ยจะอยู่ในป่านะครับกล่อง โอ้มีสองกล่องเลยครับผมคิดว่าผมเอาไปพร้อมกันเลยดีกว่าสามกล่อง เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าผมจะไปได้หรือไม่นะครับสามกล่อง อยู่ด้านบนเลยครับผม ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ชนนิดหน่อยครับเมื่อกี้เออผมปีนอะไรผมปีนอะไร งานเข้าแล้วผมปีนในนี้ครับ เอ่อตอไม้ เอ่องานเข้าแล้วเว้ยเฮ้ย ขับไม่ดูเลยผม กล่องอยู่ตรงไหนเอ่ย เออเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปตรงนี้ครับ ขึ้นไปทางเนี้ย ทางมันจะมีทางเข้าอยู่นะ ต้องตามทางไว้เลยครับอ่าเราเข้าไปเอาเนี่ยอ่ะถอยหลังหน่อยครับผม ผมเข้าไปเอาสองกล่องนั้นก่อนครับ เดี๋ยวผมเอากล่องนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็เอาของออกก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะเพื่อน เดี๋ยววางไว้ตรงข้างๆนี้แหละโอเค เดี๋ยวผมไปเอาสองกล่องข้างในก่อนครับ แล้วก็ค่อยมารับเจ้ากล่องนี้ ต้องหาทางเข้าก่อนเจอแล้วหนึ่งกล่อง แล้วก็อีกกล่องอยู่ข้างบน เดี๋ยวกล่องข้างบนก่อนครับผม โอเค อ่ะ มา เอาเคนออกมา โอเคครับผม เคนออกมาละดูเหมือนว่ารถเราจะตั้งไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อน ถ้าเราตั้งไม่ดีนี่รถเราแบบมีพลิกได้นะครับ อันตรายมาก เราตั้งตั้งลำใหม่ก่อน โอเค แล้วก็เอาขาตั้งขึ้นมาครับ อ่า โอเค ตั้งขาตั้งแล้ว อ่ะโอเควางลงแล้วก็แพ็คใส่กระบะไปเลย เรียบร้อย แพ็คใส่กระบะเรียบร้อย โอเค ถอยลงครับผม อ่าผมถึงแล้วเดี๋ยวผมรับคันนี้รับตัวนี้ต่ออะ ตั้งขาตั้งก่อน ตั้งดีไหมเนี่ยขา มันตั้งเอียงไหม อ่ะโอเคได้ละ พอเราวางมันบนที่กระบะเรียบร้อยนะครับแล้วก็แพ็คของ โอเคแพ็คของเรียบร้อย โอเคครับไปเอาอันกล่องที่เราวางเมื่อกี้ครับ วางไว้ที่พื้นน่าอยู่ตรงไหนนะ ถอยเราถอยหลังลงได้ปะ ถอยลงยาวๆเดี๋ยวดูนะครับติดน่าจะติด ไฟสว่างมากเลยครับรถคันนี้ โอเคสวัสดีพวก อ่า กล่องที่สามนี่เราจะใส่ยังไงดี หรือว่าผูกไว้ที่เครนไว้ก่อนครับห้อยเอาไว้ห้อยไว้ที่กระบะนี่ครับ อ่าลองดูนะเผื่อได้เนาะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ไอ้มันห้อยอยู่อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าได้ไหม โอเคครับ ตอนนี้คือ <laughs> เราให้เครนของเราเนี่ย เอาสลิงยึดที่กล่องเอาไว้ครับ กล่องใบที่สาม น่าจะไปได้อยู่นะ สามใบ อ่ะ เดี๋ยวมาร์คแผนที่ก่อน เราไปส่งที่โรงงาน โรงงานก็อยู่ไม่ไกลครับผม ไป มาลุ้นครับผม ว่าจะไปกันได้ไหม สามกล่อง เดี๋ยวค่อยๆไปครับ <laughs> ไหวอยู่นะ ไปได้เรื่อยๆครับ คันนี้ มาดูมุมมองรถกันหน่อยครับผม ไฟนี่สว่างจริงๆฮะ ของเขาดีจริงครับผม <laughs> กล่องเราจะร่วงไหมเนี่ย โอเคครับผม ตอนนี้เราถึงที่โรงงานแล้ว ส่งพัสดุเลยครับ อ่า ส่งไปสอง ทีนี้เราต้องเอานี้วางก่อนนะ แล้วก็แพ็คใหม่ครับ แพ็คเสร็จแล้วก็ส่งไป เรียบร้อย ต่อไปก็เหลืออีก อ่า นี่ครับ เหลืออีกสองกล่องข้างบนนี้นะครับผม แต่ว่าในภารกิจนี่มันคือมันบอกเหลืออีกกล่องนึงเหรอ อ๋อ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหยิบมาสองกล่องเลย สองกล่องนี้จะเลี้ยวขวาตรงสะพานตรงนี้ครับ สะพานไม้ ขึ้นไปด้านบนเนาะ มาครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าข้างบนนั้นจะยากแค่ไหน เฮ้ย ดูเครื่องเสียหายลบหนึ่ง เจอแล้วครับผมกล่องแรก อยู่ใกล้ๆครับผมอ่ะเดี๋ยวกล่องนี้ก่อนเนาะ ไปขับไปใกล้กันครับผม โอเคครับจอดใส่เบรกมือ นะครับแล้วก็ตั้งขา ขาเครนไว้ค้ำยันไว้กันกระบะพลิกครับโอเคยันเรียบร้อยครับผม เปิดใช้งานเครน เครนออกมาแล้วเยี่ยม โอเคครับผูกเครน ผูกสลิงที่กล่องผูกเรียบร้อยครับผม ดึงขึ้นเลย แล้วก็แพ็คของครับ อ่า มาเดี๋ยวอีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างครับผม เอาผมลืมเอาเอานี่ครับเอาขาค้ำยันออก อ่าโอเคไป ถึงแล้วจอดเลย ใส่เบรกมือครับผมกันกันรถไหลนะ อย่าลืมนะผมจอดรถใส่เบรกมือทุกครั้งนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานเครน อ่า โอเคครับผูกสลิงเข้ากับกล่องครับผม ผูกเรียบร้อย ดึงขึ้นมาเลย โอเค ขอดูแผนที่นิดนึงครับ โอเคครับตรงอย่างเดียวเลี้ยวซ้ายนิดนึง ไปกันครับผมเอาของไปส่งกัน โอเคถึงแล้วครับผมตอนนี้ ส่งของเลย เรียบร้อยครับทีนี้ มาเช็คเลเวลกันนิดนึงครับผมตอนนี้เลเวลผมเนี่ยเกือบจะเลเวลแปดแล้วนะฮะ ว้าวใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะจากกันไปก่อนแล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่ภารกิจหน้านะครับผมตอนนี้ใน map เนี่ยภารกิจเกือบเกลี้ยงแล้วนะครับ จะเกลี้ยงแล้วบอกเลยเลยครับผมจะเกลี้ยงแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับตอนนี้ อ๋อมีภารกิจอะไรบ้าง ภารกิจลากรถครับผม ลากรถไปที่ฟาร์มครับ อืมรถโอ้โหรถอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหมครับตรงเนี้ยรู้สึกว่า ไปยากพอสมควรนะครับแล้วก็รถคานมาเชลไม่น่าลากได้ครับตรงนี้ติดแน่นอน เอ่อก็ภารกิจหลักนะผม ภารกิจหลักตอนนี้เนี่ยคือมันให้ข้ามไปอีกเมืองหนึ่งเลยนะครับผมไปที่สมิธเวลนะครับผมเป็นสมิธเป็นแบบเป็นเขื่อนนะครับผมเขื่อนสมิธเวลตรงนี้อ่าใช่ครับ แล้วภารกิจต่อไปก็ ข้ามเมืองไปเหมือนกันนะครับผม โอ้โหตอนนี้คือแบบภารกิจข้างในนี่ครับผมเกลี้ยงแล้วนะครับผม โอเคครับ รอบหน้านี่เดี๋ยวผม น่าจะได้ข้ามเมืองกันนะ คิดว่าโอเคผมรอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ